สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องของแพนนะคะ วันนี้แพนจะทำการสั่งอาหารนะคะ ผ่านแอปสั่งอาหารนะคะ ในประเทศแคนาดาเนาะ ก็จะคล้ายๆกับพวก Food Panda พวก ไลน์ แมน ที่อยู่ในไทยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าแอปชื่ออะไรนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนการสั่งยังไงบ้างนะคะ ค่ะ แอปที่แพนพูดถึงนะคะก็คือแอปที่เป็นสีส้มๆนะคะ อยู่มุมขวาล่างสุดเลยนะคะ หรือเรียกว่า Skip the Dishes นะคะ ค่ะ พอคลิกเข้าไปในแอปปุ๊บนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีร้านอาหารให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยตามที่เราชอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพนรู้สึกว่าแพนอยากจะทานอาหารไทยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราหาร้านอาหารที่เราต้องการไม่เจอนะคะ เราก็สามารถที่จะ search ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้แพนก็ หาร้านที่แพนต้องการไม่เจอนะคะ แพนก็จะมาพิมพ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งแพนเคยสั่งจากเขาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ แพนเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวแพนจะเข้าไปที่ร้านนี้เลยนะคะ คลิกเข้าไปที่ร้านนะ แล้วก็จะเข้าไปเลือกอาหารเลยนะคะ ค่ะ ในหน้าของร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีเมนูอาหารให้เลือกมากมายเลยนะคะ แพนก็เคยสั่งจากเขามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็นานมาแล้วค่ะ แพนก็จำรสชาติอาหารไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าอร่อยอยู่นะคะ แน่นอนเลยค่ะ แพนไม่พลาดเลยค่ะ ส้มตำค่ะทุกคน ซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีเลเวลให้เลือกนะคะ ก็ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ความเผ็ดนะคะ ว่าเราต้องการระดับไหนนะคะ แพนแน่นอนเลยค่ะ ว่าแพนต้องการระดับสิบค่ะทุกคน <laughs> แล้วถ้าเราไม่อยากให้เขาใส่อะไรลงไปในอาหารนะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์กำกับให้เขาได้ด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ส้มตำผ่านไปละ เดี๋ยวแพนจะลองเลือกอีกสัก สองถึงสาม เมนูนะคะทุกคน ค่ะ แพนก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชำระเงินนะคะ ก็คือผ่านบัตรเครดิตนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะทำการชำระค่าอาหารนะคะ เดี๋ยวแพนจะลองเช็คเมนูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ ความแน่ใจนะคะว่าแพนได้เมนูครบทุกเมนูนะคะ ค่ะ แพนว่าแพนได้เมนูครบแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแพนจะทำการชำระเงินนะคะ ซึ่งพอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะบอกให้เรานะคะว่า จะใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะมีแบบให้เราเลือกว่าเราอยากจะให้ทิปให้กับคนที่มาส่งอาหารเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะสรุปยอดให้เรานะคะ ว่าเราต้องชำระเท่าไหร่นะคะ รวมทั้งค่าอาหาร ค่าทิป ค่าภาษีนะคะ พอเราจ่ายปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็คือเราก็รอให้ทางร้านเนี่ย confirm order ของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ทางร้านก็ confirm แล้วนะคะ เขาก็แจ้งด้วยนะคะว่าอาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แพนรอได้ค่ะ อยากกินอาหารไทยมานานแล้วค่ะ ค่ะ ในช่วงที่รอนะคะ เราก็สามารถที่จะเช็คในแอปนะคะว่าเขาทำถึงไหนแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ผ่านไป สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้แพนเข้าไปเช็คดูเนาะ ก็คือเขา คนที่จะมาส่งอาหารก็ใกล้จะมาถึงบ้านแพนแล้วค่ะ ค่ะ ได้อาหารมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแพนจะลองแกะดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ กล่องแรกเนี่ยนะคะก็คือตำมะม่วงนะคะ มะม่วงเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ส้มตำค่ะทุกคน ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ น้ำมะม่วงปั่นนะคะ ใส่ไข่มุกเนาะ แล้วก็ชาเขียวไข่มุกนะคะ แพนก็สั่งข้าวมากล่องหนึ่ง กล่องใหญ่มาก <laughs> แพนก็ไม่คิดว่ามันจะกล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็ ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ค่ะ สรุปก็ได้ประมาณสี่เมนูนะคะ แล้วก็ตำมะม่วง แล้วก็ส้มตำค่ะทุกคน ค่ะ ค่าอาหารในวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทค่ะทุกคน ก็ได้มาสี่เมนูนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่าอีกหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็น้ำมะม่วงปั่นนะคะ แล้วก็ชาเขียวไข่มุกค่ะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ น้องอยู่ต่างประเทศนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้ทานโชว์นะคะ ก็ไว้โอกาสหน้านะคะ ถ้ามีเมนูอาหารอะไรก็จะมาทานให้ดูนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆของแพนไว้ในดวงใจสักช่องหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย